สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เป็นวันดีๆหนึ่งวันนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงโลกแห่งโอกาสทางธุรกิจนะครับปัจจุบันเนี่ยโลกเราได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายธุรกิจก็มีการเปลี่ยนนะมีการปรับตัวอย่างมากมายนะครับผมเองได้อยู่ในวงการธุรกิจมาหลายสิบปีเราได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทุกวันเวลาทุก step ไปเลยนะครับพี่น้องอยากรู้ไหมครับว่าเวลาธุรกิจหรือโลกมันเปลี่ยนเนี่ยมันมีองค์ประกอบอยู่หลายอย่างที่จะทำให้คนเราเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวหรือไปต่อได้และไปต่อไม่ได้มีอยู่หลายช่องทางมากผมเองเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนและทำให้เรารอดในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงถ้าพี่น้องอยากรอดและอยากไปต่อได้ในยุคนี้เราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรครับแน่นอนธุรกิจบางอย่างที่เราคิดว่าน่าจะไปได้อาจจะไปไม่ได้จะเห็นว่าเมื่อหลายๆปีเมื่อสิบปีที่ผ่านมาธุรกิจหลายๆธุรกิจได้สาบสูญไปและหายไปเพราะเขาไม่กล้าเปลี่ยนแต่วันนี้ถ้าพี่น้องเปลี่ยนและพี่น้องสามารถที่จะมองเห็นโอกาสทางธุรกิจเมื่อไหร่เราก็จะรอดในยุคนี้วันที่จุดเริ่มต้นของธุรกิจที่เราทำเราไม่ได้เริ่มต้นจากจุดใหญ่เราเริ่มจากจุดเล็กๆแต่เรากล้าเปลี่ยนและเราก็สามารถรอดอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ได้ผมจะบอกเคล็ดลับให้สามข้อใหญ่ๆที่พี่น้องจะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนข้อที่หนึ่งเราต้องเรียนรู้อยู่กับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างละเอียดนะครับถ้าเราเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างละเอียดนะครับเราเองก็จะเห็นถึงปัญหาต่างๆได้และสิ่งที่สองเราจะต้องก้าวออกจากจุดเดิมๆที่เราคิดว่าเราถนัดอะไรแบบนี้เราอยู่อย่างนี้มานานเราผูกพันกับนี้มานานเราก็จะอยู่กับมันมานานเราต้องก้าวออกไปนะครับและสิ่งที่สามกล้าที่จะเรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนนะครับไม่กล้าที่จะเรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จเลยไม่เห็นโอกาสในสิ่งเหล่านี้เลยนั้นโลกแห่งโอกาสของการเปลี่ยนแปลงวันนี้ผมกล้าเปลี่ยนผมก็เลยรอดพี่น้องครับการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ผมมีเครื่องมืออยู่เครื่องมือหนึ่งนั่นก็คือธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญพี่น้องสามารถยกไปที่ไหนก็ได้สามารถไปตั้งตรงไหนก็ได้สามารถทำเงินให้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและที่สำคัญที่สุดคือเราผลิตเองมีโรงงานผลิตเองทำทุกอย่างด้วยตัวของเราเองเพื่อตอบสนองในธุรกิจแฟรนไชส์ให้พี่น้องประสบความสำเร็จได้ฝากพี่น้องนะครับวันนี้ถ้าอยากประสบความสำเร็จจงเปลี่ยนแปลงผมเชื่อแน่ว่าธุรกิจดีๆอีกหนึ่งธุรกิจที่อยู่ในยุคนี้จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จและมีรายได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องลำบากนะครับมากมายนั่นคือธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญแฟรนไชส์ที่ดีที่สุดวันนี้ถ้าพี่น้องสนใจรีบติดต่อทีมการตลาดทั่วประเทศด่วนครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ